สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ของโรงเรียน Piyabut Suksa วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องมาตรการต่างๆของโรงเรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 การปฏิบัติตนในช่วงสถานการณ์แบบนี้ และสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมมาโรงเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
มาตรการของโรงเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 1. เด็กๆจะต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้าน และขณะอยู่โรงเรียน ไม่ว่าจะอยู่นอกห้องเรียนหรือในห้องเรียน เด็กๆก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอ 2. เด็กๆจะต้องทำการวัดอุณหภูมิ ในกรณีที่ร่างกายมีอุณหภูมิสูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียส ทางโรงเรียนจะติดต่อให้ผู้ปกครองมารับเด็กๆกลับบ้าน 3. เด็กๆจะต้องทำการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ และการล้างมือที่ดีคือการล้างมือ 7 ขั้นตอน ดังนี้ 1. ฝ่ามือถูฝ่ามือ 2. ฝ่ามือถูหลังมือ และนิ้วถูซอกนิ้ว 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว 4. ล้างนิ้วมือถูฝ่ามือ 5. ใช้ฝ่ามือถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบ 6. ใช้ปลายนิ้วถูฝ่ามือ และ 7. ฝ่ามือถูรอบข้อมือทั้งสองข้าง เด็กๆจะต้องทำการล้างมืออยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะก่อนเข้าห้องน้ำหรือหลังเข้าห้องน้ำนะคะ และที่สำคัญไม่ควรใช้มือจับอวัยวะบนใบหน้า เช่น ปาก จมูก หรือตา 4. การเว้นระยะห่าง ทางโรงเรียนได้มีการจัดเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน โรงอาหาร ห้องประกอบการต่างๆ และรวมทั้งทางเดินภายในอาคาร เพื่อที่เด็กๆจะได้มีการเว้นระยะห่างในการทำกิจกรรม เช่น การยืนรอคิว การเข้าแถว การเดิน หรือแม้แต่การรับประทานอาหารกลางวัน และ 5. การทำความสะอาด ทางโรงเรียนคำนึงถึงความปลอดภัยและความสะอาด และมีการดูแลเรื่องความสะอาด ทั้งภายในห้องเรียน ภายนอกห้องเรียน และบริเวณต่างๆในโรงเรียนอยู่เสมอ ขอให้เด็กๆและทุกคนในครอบครัว ดูแลตัวเองให้ดีๆ อยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อชาติ สวัสดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้มาตรการและการปฏิบัติตนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ไปแล้ว ต่อไปเรามาดูกันนะคะ ว่าเด็กๆจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างเมื่อเปิดเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันค่ะ
สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมมาโรงเรียน นมรสจืด 1 กล่อง หากเด็กๆคนใดแพ้นมวัว สามารถนำนมที่เด็กดื่มเป็นประจำมาได้วันละ 2 กล่อง ชุดลำลอง 1 ชุด ไว้สำหรับเปลี่ยนในกรณีที่เกิดเหตุสุดวิสัย ชุดนอน 1 ชุดต่อสัปดาห์ ควรนำมาในวันแรกของสัปดาห์ ใช้เปลี่ยนก่อนนอนกลางวัน เสื้อกันเปื้อนจะต้องนำมาทุกวัน และจะต้องเป็นตัวใหม่ที่ผ่านการซักทำความสะอาดแล้ว ผ้าเช็ดตัวใช้สำหรับเช็ดตัวหรือเช็ดหน้า อาจจะเป็นผืนเล็ก เพราะสะดวกในการเก็บ สิ่งสำคัญ หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ควรเปลี่ยนทุกวันและควรนำมาอย่างน้อยสำรองวันละ 2 ชิ้น เด็กๆและคุณพ่อคุณแม่ลองช่วยกันจัดกระเป๋าดูนะคะ ว่าควรนำอะไรใส่ในกระเป๋านักเรียนมาโรงเรียนกันบ้าง
มีสิ่งหนึ่งที่ครูแพนอยากฝากบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ นั่นคือการรับส่งเด็กๆ รับส่งที่ประตู1ส่งนักเรียนในเวลา 7:45 น.เพื่อที่เด็กๆจะได้ทำกิจกรรมตอนเช้าพร้อมกับเพื่อนๆนะคะ และรับเด็กๆในเวลา 15 นาฬิกาในวันแรกของการมาเรียน เด็กๆจะได้รับบัตรนักเรียน กลับไปบ้านในตอนเย็น บัตรนี้ให้คุณพ่อคุณแม่นำมาแสดงในวันรับนักเรียนตอนเย็นของวันถัดไปนะคะ วันนี้เด็กๆเก่งกันมากเลยค่ะ เด็กๆอยู่กับครูแพนตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกิจกรรม ยังไงเด็กๆก็ลองกลับไปทบทวนกันดูนะคะ แล้วมาเจอกับคุณครูในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ